อยากนิพพานแต่ไม่รู้จักกิเลส นิพพานเป็นสภาพที่ดับกิเลสได้โดยปัญญาที่สามารถประจักษ์แจ้งในนิพพาน แต่เพราะไม่รู้จักไม่เข้าใจนิพพาน จึงอยากถึงนิพพาน แต่แม้กิเลสและสภาพธรรมะที่เกิดดับในชีวิตประจำวัน ก็ยังไม่รู้ แล้วจะถึงนิพพานได้อย่างไร จากการสนทนาธรรมที่โรงแรมเอเชียนหาดใหญ่ 24 มิถุนายน 2558
มีใครบ้างคะที่เคยได้ยินคำว่านิพพานกรุณายกมือด้วยค่ะ ได้ยินกันทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วนิพพานคืออะไร แค่ได้ยินจะมีประโยชน์ไหมแต่ถ้าพูดถึงนะคะธรรมะที่ดับกิเลส สิ่งที่ปรากฏทางตาเห็นแล้วไม่ได้ดับกิเลส สิ่งที่ปรากฏทางตาดับกิเลสไม่ได้ เพราะว่ามีความติดข้องอยู่ที่ใจ ไม่ใช่อยู่ที่รูป ความติดข้องเนี่ยภาษาบาลีใช้คำว่าโลภะ คนไทยได้ยินบ่อยๆนะคะแต่พอพูดโลภะก็คิดว่าคนนั้นโลภมาก หมายความว่าผิดปกติเกินคนธรรมดา แต่หารู้ไม่ค่ะว่าสภาพธรรมะจะมากหรือจะน้อยปานใดก็ต้องเป็นสภาพธรรมะนั้น เปลี่ยนไม่ได้ ไฟไหม้ไฟไหม้ตึกไฟไหม้บ้านกับไฟนิดเดียว ร้อนเหมือนกันใช่ไหม ชื่อว่าไฟก็ต้องร้อนเพราะฉะนั้นสภาพธรรมะแต่ละหนึ่งเนี่ยแม้น้อยเพียงไรก็เปลี่ยนให้เป็นอย่างอื่นไม่ได้ด้วยเหตุนี้ความติดข้องแม้เพียงเล็กน้อยก็ยังคงเป็นความติดข้องเพราะฉะนั้นสภาพธรรมะที่สามารถที่จะดับอกุศลทั้งหมดได้ ดับความติดข้องได้ ดับโทสะได้ ถ้าไม่มีการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะเกิดแล้วก็เห็นเห็นแล้วก็ชอบเห็นแล้วก็ไม่ชอบเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วอะไรจะดับกิเลสได้ด้วยเหตุนี้นะคะการฟังธรรมะต้องรู้ว่าถ้าพูดถึงนิพพานมีหลายคนที่อยากถึงนิพพาน ขอถามอีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้ยินคำว่านิพพานอยากถึงนิพพานไหมคะใครอยากช่วยยกมือด้วยค่ะ ต้องเป็นผู้ตรงอยากสิคะไม่รู้นี่จึงอยากถ้ารู้แล้วจะอยากไหม เพราะฉะนั้นถามใหม่เปลี่ยนคำถามนะคะ มีใครอยากหมดกิเลสบ้าง รู้จักกิเลสดีหรือยังคะ ที่จะหมดกิเลสเพราะว่าแม้ความพอใจเพียงเล็กน้อยก็เป็นกิเลส ไม่ต้องมากมายอย่างคนโลภที่เราใช้คำว่าโลภเพียงต้องการนิดหน่อย เมื่อเช้านี้อาหารจืดไปนิดนึง ขอเกลือหน่อย ติดข้องหรือเปล่า แล้วจะหมดกิเลสคือไม่มีความติดข้องในสิ่งใดๆเลยทั้งสิ้นคิดอย่างนั้นต้องการอย่างนั้นหรือเปล่าคะ ที่จะไม่มีความติดข้องใดๆเลยไม่มีความขุ่นใจแม้เพียงเล็กน้อยที่เห็นฝุ่น ไม่ต้องเห็นกองขยะ เพียงแค่ฝุ่นทั้งกลิ่นทั้งขยะอะไรนิดเดียวค่ะ ก็เดือดร้อนละเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยค่ะลืมจะถึงนิพพานด้วยกิเลสเป็นไปได้ยังไงคะเพราะนิพพานเป็นธรรมะเดียว ที่สามารถที่จะดับกิเลสได้ ด้วยปัญญาที่รู้แจ้งในสภาพธรรมะซึ่งไม่เกิด เดี๋ยวนี้มีแต่สภาพธรรมะที่เกิดจึงได้ปรากฏ ปรากฏแล้วก็ติดข้องชอบไปหมดเลย ชอบสิ่งที่ปรากฏทางตาเยอะแยะเลยดอกไม้ก็ชอบเสื้อผ้าก็ชอบเครื่องใช้ก็ชอบชอบไปหมดเลยทุกอย่าง วันนี้มีอะไรที่ไม่ชอบบ้างไหมคะที่ไม่พอใจไม่อยากได้ ขณะที่ไม่ชอบก็เป็นกิเลสอีกประเภทหนึ่ง ไม่พ้นไปได้เลยเพราะไม่รู้ ด้วยเหตุนี้นะคะฟังเผินๆเหมือนดีใช่ไหมคะ ไม่อยากมีกิเลสอยากดับกิเลสแต่ชอบนั่นชอบนี่โกรธนั่นโกรธนี่แล้วจะดับกิเลสได้อย่างไร รู้ละว่าไม่ดี แต่เป็นเรา ที่ต้องการ ไม่มีทางที่สิ่งนั้นจะหมดสิ้นไปได้ด้วยความต้องการด้วยความไม่รู้ด้วยเหตุนี้นะคะแทนที่จะคิดถึงนิพพานคิดที่จะขัดเกลากิเลส ยังไม่ดับดับไม่ได้เยอะมาก เยอะมากจริงๆนะคะแค่ขัดเกลาให้น้อยลงบ้างตามโอกาสตามกาละโดยความไม่ใช่เรา แต่เพราะเห็นโทษและรู้ว่าไม่อยากมีกิเลสแต่ก็มีเพราะฉะนั้นกิเลสจะหมดไปด้วยความอยากไม่ได้แน่นอนต้องเป็นปัญญาที่สามารถที่จะเข้าใจสิ่งที่มีก่อนตามความเป็นจริงและเห็นโทษและรู้สภาพธรรมะที่เกิดดับเมื่อไหร่เมื่อนั้นก็ค่อยๆละคลายความติดข้อง เพราะขณะที่ติดข้องคิดว่าสิ่งนั้นไม่ได้เกิดขึ้นไม่ได้ดับไป มีแล้วแต่ไม่รู้ว่าเกิดดับ นี่ก็แสดงเห็นว่าการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่างกับความไม่รู้ ของสัตว์โลกแค่ไหนแต่อาศัยพระปัญญาพระมหากรุณาที่ทรงแสดงความจริงก็ทำให้สัตว์โลกคือผู้ที่มีโอกาสได้ฟังได้ไตร่ตรองได้เข้าใจความจริงความเข้าใจมีจริงๆค่ะเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ภาษาบาลีใช้คำว่าปัญญาหรือว่าสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงของสิ่งที่ปรากฏมีมากเหลือเกินปรากฏระดับไปใหม่ทุกทีนะคะไม่ใช่อันเก่าเลยแล้วก็ต้องรู้ไปจนกว่าจะมีความเห็นถูกจนกระทั่งสามารถประจักษ์แจ้งการเกิดดับได้เพราะเหตุว่าความรู้มีหลายระดับความรู้ที่เกิดจากการฟัง อย่าลืมนะคะไม่ใช่ฟังเฉยๆไม่ใช่ฟังแล้วไม่เข้าใจหรือไม่ใช่ว่าเข้าใจเพียงชื่อ แต่ต้องเป็นความรอบรู้ในแต่ละคำเช่นธรรมะหมายความถึงสิ่งที่มีจริงรู้หรือยังคะเดี๋ยวนี้มีธรรมะที่ปรากฏทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเมื่อไม่รู้แต่ก็เป็นธรรมะเพราะฉะนั้นก็แสดงเห็นว่าการที่จะรู้จักธรรมะว่าเป็นสิ่งที่มีจริง ยากไหม กำลังโกรธฟังมาสิ่งที่มีจริงเป็นธรรมะ และโกรธขณะนั้นเป็นธรรมะหรือเปล่า ลืมไปแล้วค่ะกำลังชอบสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะคะ สิ่งที่มีจริงคือชอบสิ่งที่ปรากฏก็มีจริงเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเป็นธรรมะแต่ขณะที่กำลังพอใจ เป็นธรรมะหรือเปล่าเพราะฉะนั้นกว่าจะอบรมเจริญปัญญาจนรู้ทั่ว ในสิ่งที่มีที่ปรากฏให้รู้ได้ นานไหมคะ เพราะฉะนั้นมีคำว่าจิระกาละภาวนา จิระแปลว่า นานยาวนานนะคะกาละก็เป็นเวลาวันสองวันไม่มีทางที่จะรู้ความจริงซึ่งไม่รู้มานานแสนนานและความจริงเกิดดับนับไม่ถ้วนและกว่าจะรู้จนทั่ว จนกระทั่งค่อยๆคลายความไม่รู้จะต้องนานสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเวลาที่อ่านหรือฟังข้อความในพระไตรปิฎกไม่สงสัยเลยสาวกท่านพระสารีบุตรบำเพ็ญบารมีจนกระทั่งได้เป็นพระโสดาบันเมื่อได้ฟังท่านพระอัสสชิกล่าวความจริงให้ท่านได้ทราบเพียงไม่กี่คำแต่ปัญญาที่ท่านสะสมมา หนึ่งอสงไขยแสนกัปแต่เราไม่ต้องเป็นท่านพระสารีบุตรสำหรับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะมีอัครสาวกผู้ยิ่งด้วยปัญญาเพียงหนึ่งองค์ และผู้ยิ่งด้วยอิทธิปาฏิหาริย์ก็เพียงหนึ่ง เพราะฉะนั้นมหาสาวกก็รู้มากกว่าสาวกธรรมดามากและก็สาวกธรรมดาที่ไม่ได้กล่าวถึงก็มากจะเป็นใครหรือเป็นใครก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยยากเพราะว่ามีผู้ที่บำเพ็ญบารมีมาแล้วและกำลังบำเพ็ญอยู่ต่อไป เพราะฉะนั้นกว่าจะถึงอันดับของผู้ที่เริ่มจะบำเพ็ญก็นานและต้องเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยใหญ่จริงๆนะคะฟังวันนี้รู้ว่าธรรมะละเอียดลึกซึ้งอย่างนี้และคนไม่รู้มีมากมายจะมีความกรุณาให้เขาได้รู้อย่างนี้โดยการที่กว่าจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องบำเพ็ญพระบารมียิ่งกว่าใคร พร้อมไหมคะหรือว่าแค่สาวกก็ยังดีแค่เพียงฟังให้เข้าใจนี้ก็ยากเพราะต้องเข้าใจแต่ละคำอย่างคำว่านิมิตพอเข้าใจแล้วใครพูดรู้เลย คนนั้นรู้จักคำนี้หรือเปล่าเข้าใจคำนี้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นมีพระธรรมเป็นที่พึ่ง ฟังแล้วก็ไตร่ตรองจนกระทั่งเป็นความรู้เป็นความเข้าใจของเราเอง ด้วยเหตุนี้ทุกคำจึงต้องละเอียด คำว่าธรรมะเข้าใจแน่นอนแล้วนิมิตเข้าใจแล้วนิพพานไม่ใช่จิตไม่ใช่เจตสิกไม่ใช่รูปแล้วมีจิตขณะนี้ยังไม่รู้แล้วจะรู้นิพพานได้อย่างไร แต่มีจริงนะคะ ถ้าไม่มีไม่มีการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคิดถึงเลยค่ะคำนี้ เพียงแค่สิ่งที่มีเนี่ยฟังให้เข้าใจรอบรู้คือไม่สงสัยในคำว่าธรรมะไม่สงสัยในคำว่านิมิตตะเป็นต้นนะคะและคำอื่นๆที่ได้ยินทั้งหมดต้องเข้าใจขึ้นเป็นความรอบรู้ขั้นฟังชื่อว่าปริยัติ